ข้างนอกอ่ะคุณจะมูเตลูอะไรก็ตามเบลล่าไม่ได้ไปคิดว่ามันผิดหรือมันถูกแต่เบลล่าอยากจะบอกทุกคนว่าคุณจะมูอะไรก็มูได้ค่ะแต่ห้ามลืมมูเตลูบูชาตัวเองประเด็นเลยนั่นก็คือการที่เราจะมู อะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะต้องมีความเชื่อมีความรักหรือว่ามีความศรัทธาก่อนใช่ไหมคะซึ่งความรักความเชื่อหรือความศรัทธานั้นน่ะมันก็ต้องมาจากจิตของคุณเองคุณมูข้างนอกแบบไหนคุณมีความรักมีความเชื่อมีความศรัทธา และคุณให้เกียรติเทิดทูนบูชาสิ่งสิ่งนั้นแบบไหนให้คุณเอาสิ่งนั้นแหละค่ะมาหาตัวเองคุณเชื่อข้างนอกแบบไหนขอให้เชื่อตัวเองแบบนั้นรักขนาดไหนก็รักตัวเองแบบนั้นถ้าคุณไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลยเสมือนคุณไม่มีตัวตนนะคะเพราะขนาดตัวคุณคุณยังไม่เชื่อตัวคุณเองแล้วคุณจะให้ใครมาเชื่อคุณเบลล่าอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือมาจากตัวคุณจิตของคุณที่คุณคิดว่าสิ่งนั้นมันขลังสิ่งนี้มันดีหลังจากที่เบลล่าคิดได้ว่าการที่เราอธิษฐานจิตโดยที่เราใช้พลังจิตของเราเนี่ยโดยที่เราใช้ความรักความเชื่อความศรัทธาความเชื่อมั่นในตัวเราเนี่ยมันก็เหมือนการมูเตลูอย่างหนึ่งอะแล้วตัวเราคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะตัวเราคือเครื่องรางของขลังอะแล้วทำไมเราถึงไม่ให้แบบ แบบพลังจิตอะมามาทำงานแทนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเบลล่าคิดอย่างนี้ว่าตัวเราคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวเราคือโชคลางของขลังเพราะฉะนั้นตัวเราก็ มูเตลูบูชาตัวเองได้ สิ่งเดียวที่จะมูเตลูตัวเองได้นั่นก็คือให้ทุกคนเนี่ยหมั่นค่ะหมั่นฝึกจิตของตัวเองเทรนจิตของตัวเองขึ้นมาใหม่ให้เป็นการคิดบวกแต่อยู่บนความเป็นจริงทุกคนสามารถเทรนจิตได้ด้วยพลังคำพูดของเราด้วยพลังแห่งการเขียนของเรา ทำไมเบลล่าถึงได้ตั้งชื่อว่าเพลงมูเตลูบูชาตัวเองใช่ไหมคะ สาเหตุที่เกิดเพลงนี้ขึ้นมาตอนแรกเนี่ยเบลล่าบอกว่าอยากมีเพลงนี้จังเลยแล้วตัวองค์ความรู้ของเบลล่าก็ให้มาเลยค่ะประโยคแรกเลย เดี๋ยวเบลล่าจะร้องให้ทุกคนฟังนะคะ ตัวฉันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังชีวิตแสนมหัศจรรย์ทุกสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมักสำเร็จพลันด้วยพลังของตัวเองมูเตลู มูเตลู มูเตลูบูชาตัวเองที่เบลล่าร้องให้ฟังก็ร้องฟังเป็นออเดอร์ไปก่อนนะคะ <laughs> ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะยังไงก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคน ที่เคยมูเตลูสิ่งอื่นก็คุณอยากมูก็มูไปเบลล่าไม่ไปขวางความคิดของคุณแต่เบลล่าแค่อยากจะบอกว่ามูอะไรก็มูได้แต่อย่าลืมมูเตลูบูชาตัวเองกันนะคะ